สวัสดีครับพบกับ ช่องหลากหลายพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระ โลหะเหรียญ มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็น EP ที่ 3 ครับ เบอร์ติดต่อเบอร์ไลน์ นะฮะ เบอร์เดียวกันครับ 0819923750 ครับ สามารถติดต่อมันได้เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมรายการแรกนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญ หลวงพ่อขอมครับ หลังพระพุทธนะ วัดไผ่โรงงัวนะฮะ สุพรรณบุรีนะฮะ เหรียญหลวงพ่อขอมครับ เป็นเหรียญสภาพใช้ครับ เหรียญนี้ พุทธโคดมนะครับเป็นเหรียญพระพุทธในโบสถ์ครับ วัดโพธารามนะครับวัดน่าจะเป็นวัดไผ่โรงงัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหรียญสภาพใช้ เหรียญนี้150 บาทครับพร้อมส่ง สนใจ ทักไลน์โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ นี่เป็น ตะกรุดพุ่มนะฮะอันนี้น่าจะแกะมาจากเลี่ยมครับ เป็นเครื่องรางครับ นะ ตะกรุดฮะ อันนี้ไม่ทราบที่นะฮะ มีจานฮะอยู่ในนั้นนะฮะ โดยน่าจะเป็น ถักเชือกมานะฮะเป็น เลี่ยมฮะเลี่ยมน่าจะแกะมาจากกรอบนะฮะ นะ องค์นี้ ดอกนี้นะฮะ เป็น ตะกรุดพุ่มนะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรงั้นผมก็เรียกตามที่เห็นนะฮะ150 บาทครับรวมส่งครับ สนใจทักไลน์หรือเบอร์โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบครับ อันนี้ก็เรียกอะไรนะฮะพิมพ์หน้าฝรั่งนะฮะนะจมูกโด่ง จมูกโด่งฮะเป็นสันเลยฮะหน้าคล้ายฝรั่งฮะ จมูกเหมือนฝรั่งนะฮะถึงเขาเรียก หน้าฝรั่ง เนี่ย ทุกคนฮะนี่ตอบมีอุด ใต้ฐานอุดนะฮะอันนี้ไม่ทราบปีรุ่นที่สร้างนะฮะ ครับ สนใจทักมาได้ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทครับ สนใจทักไลน์เบอร์โทร มาได้นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ สนใจทักมาได้นะครับ เนี่ย ชมรายการถัดไปครับนี่เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญแหนบนะฮะเอาไว้สำหรับเหน็บเสื้อนะฮะ เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะฮะ ครับ สภาพเก่าได้อายุครับ เนี่ยนะฮะ เป็นเหรียญพระพุทธครับ เก่ามากนะครับ มีคราบสนิมด้วย ด้านหลังจะเป็นยันนะ เป็นแหนบเหน็บเสื้อนะครับ สนใจทักมาได้ครับองค์นี้300 บาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ สนใจ ทักไลน์หรือโทรมาได้ครับ ขออภัยนะ <laughs> ไม่รู้อะไรติดมืออีกแล้ว ไม่ออกตัวด้วย ขออภัยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับเป็น รูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับ อันนี้มีทราบเกจิอาจารย์หรือวัดที่สร้างนะฮะ ใครรู้ที่จัดไปเลยครับสายหลวงพ่อเงิน องค์นี้ นะครับดูนะฮะรายละเอียด สร้างกันหลายวัดด้วยนะครับ <laughs> 150 บาทครับรวมส่ง สนใจ ทักไลน์มาได้ครับหรือโทรมาได้ครับ ชมรายการถัดไปนะครับ เป็นเหรียญครับ เหรียญ ผมส่องให้ดูนะครับ ดูนะฮะ ด้านหลังครับ สนใจทักมาได้ครับ น่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะ200 บาทครับองค์นี้ เหรียญนี้นะครับ200 บาท สนใจทักไลน์หรือเบอร์โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวดูรายการถัดไปครับ นี่เป็นพระลีลาเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังเป็นยัน ไม่ทราบที่นะครับ มีคาบไข่เกาะอยู่ด้วยครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระกุหรือเป็นเกจิอาจารย์นะฮะ ใครทราบที่นี่ จัดไปได้เลยนะครับ นะฮะ ดูนะฮะเป็นตะกั่วเก่านะครับ นะฮะ ดูขอบข้างครับ องค์นี้200 บาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ สนใจ ติดต่อทางไลน์มาได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวดูรายการถัดไป อันนี้ น่าจะเป็นพระกุนะฮะน่าจะเป็นพิมพ์นางพญา น่าจะเป็นของทางใต้นะฮะ คล้ายๆพระกุนาคามหรือเปล่าฮะ เป็นเนื้อจินนะครับ ทางใต้นะพี่ๆทางใต้น่าจะชอบนะฮะ นะครับ นะฮะดูนะฮะ ดูข้างนะฮะ สนใจทักไลน์มาได้นะครับ พี่ๆทางใต้ถ้าชอบนะครับ ดูรายการถัดไปนะครับ เป็นคล้ายๆพระกิ่งนะฮะแต่มันไม่น่าจะมีกิ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบ ว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับ พี่ๆท่านใดรู้ที่นี่ จัดไปได้แล้วครับองค์นี้150 บาทครับ ไม่แพงนะฮะรวมส่งแล้วฮะ เผื่อท่านใดรู้ที่ก็ ซื้อไปได้เลยนะครับ นะครับอันนี้ใต้ฐานนะ ด้านหลัง อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ อยู่ข้างอันนี้น่าจะเป็น รูปหล่อปั๊มนะครับแต่ถ้าไม่มีรอยแบบนี้ด้วย สนใจทักไลน์โทรมาสอบถามได้ครับ150 บาท นี่รายการสุดท้ายนะครับเป็น รูปหล่อ แปะลงสีครับ ด้านหลังจะเป็นยัน นะฮะ นี่เป็นยันนะครับ มือสั่นไปหน่อย <laughs> องค์นี้150 บาทครับ สนใจทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ทำไมมือสั่น นะครับ สนใจองค์ไหนสอบถามได้นะครับหรือว่าทักไลน์มา เบอร์โทรนี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับหลากหลายพระเครื่อง 0819923750 ขอจบ EP นี้ครับขอบคุณมากครับ